สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้คุณพ่อก็พาหนูและคุณแม่น้องอนามาดูที่สร้างบ้านของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ได้มาอยู่ข้างๆบ้านของ พลายพลอยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
ร้องอยู่ตรงนู้นเลย
พอลองแอมแอมเนี่ย เราจะอยู่ตรงไหนน้องน่ารัก
นี่นะคะก็อยู่ข้างๆบ้านของพี่พลอยเลย
นี่นะครับนี่คือ เขาเรียกอะไรตรงนี้ลูก
สวนสาธารณะ
สาธารณะที่ไหน นู่นคุณแม่ไปนั่งเล่นอยู่นู่นครับกับน้องนานา ก็โครงการบ้านเราว่าจะมาสร้างก็ นี่ครับน่าจะอยู่ ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอ้พลอยก็ลองลองกินเหมือนพี่เป๊ปซี่เลย นี่ครับตรงนี้ครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ก็อยู่ ใกล้กับ ศูนย์คดศึกษาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ โอ้พลอย นู่นครับ หลังคาสีเขียวๆนู่นก็จะเป็น บ้านคุณปู่ทองใบนะครับนู่นครับหลังคาเขียวๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวจะให้น้องนารักเป็นคนบรรยายนะครับคุณพ่อจะเดิน พาเดินเข้าไปดูสวนของเรานะครับ ก็ว่าจะมาสร้างตรงนี้เลยครับ รอรถไถบุกเบิก ดินก็ตรงนี้ก็น่าจะต่ำอยู่ ถ้ามีงบเราก็จะถมดินหน่อยครับ ถมพอแต่สร้าง บ้านให้พี่เป๊ปซี่แล้วก็บ้านควาน ถ้ามีงบนะครับ ต้องรอดูว่าใช้งบเท่าไหร่จะเอากอไผ่นู่นออกครับ นี่ครับสองกอ น้องน่ารักบรรยาย
อันนี้แล้วก็จะมา เดินเข้าไปดูใน ไม่ใช่ เดินเข้าไปหาพี่พลอยนะคะ พลายพลอยเพื่อนพี่เป๊ปซี่
เดี๋ยวพอถอนหญ้าให้พลอยก่อนไม่ได้เอามีดมาเลยต้องใช้มือถอน
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
เขากิน ผ่านไม่อยู่
<laughs> โอ้ถอนมาทางลากเลยนะคะ
พอไม่ได้เอาอุปกรณ์มาตัดหญ้าด้วย
นี่
เดี๋ยวไปโยนให้พลอยกัน ควานไม่อยู่ โอ้ยามดูเลย
นี่นะคะ หายตกมันหรือยังคะ
อาการตกมันก็ยังออกอยู่นิดหนึ่ง ผมไม่กินเนาะ กินไหมพลอย เป็นเพื่อนพี่เป๊ปซี่ตั้งแต่สมัยยังเล็กๆ นี่ก็เป็นที่ของ ป้าไปดูที่ เป็นที่ของ พลอย พลายพลอยตัวนี้เชือกนี้แหละ ตกน้ำนะ
อันนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ ของพายพลอยนะคะ ที่เราจะใช้มา สร้างบ้านให้กับพี่เป๊ปซี่แล้วก็บ้านของคุณพ่อ
เนื้อที่ตรงนี้ประมาณไร่กว่า กำลังเอากอไผ่ออก กำลังตัดกอไผ่ออก เพราะว่าตรงนี้เราจะสร้างบ้านให้พี่เป๊ปซี่ เราก็จะเอากอไผ่ออกเราจะสร้างตรงนี้ เป็นพี่เป๊ปซี่บ้าน น้องน่ารักก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละ นี่บ้านน้องน่ารักอยู่ตรงนี้พี่เป๊ปซี่อยู่ตรงนี้
อยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ครับ ก็อยู่ไม่ไกล อยู่ไม่ไกลบัวบาน
บัวบานอยู่ใกล้ๆเรานะคะ
นี่ไงบัวบานมาดูในหลังคา
หลังคาสีเขียว
สีเขียว
<laughs> คุณพ่อยืนนะ
เห็นไหม
แล้วลองดู เดี๋ยว นู่นนะ หลังคาสีเขียวตรงนู้น
อยู่ใกล้ๆเอง ก็เราคิดว่าจะสร้างตรงนี้น้องน่ารักว่ายังไงครับ
ก็ถ้าคุณพ่อโอเคก็โอเคค่ะ
ต้องเพราะว่าคุณพ่ออยากจะสร้างใกล้ๆชุมชนหน่อย
ใช่
เพราะว่าเวลาคุณพ่อไปแห่งาน หรือไปไหนก็จะอยู่ใกล้ๆชุมชนนะครับเพราะว่ามีแต่ สามสาว นี่คุณพ่อก็เลยว่าจะเลือกตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ดินก็ค่อนข้างจะต่ำหน่อยนะครับเราก็ต้องเอาดินมาลง นิดหน่อย นี่ครับพลายพลอย เป็นเพื่อนพี่เป๊ปซี่ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของพลายพลอยนะครับ ก็ขอแบ่งจากเพื่อนครับ เขามีสินน้ำใจให้เรา เราก็ต้องมีสินน้ำใจตอบแทนเขานะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณก็ต้องขอบคุณพลายพลอยที่แบ่งที่ให้ ถ้าเป็นที่ของโครงการก็ต้องรอนะครับ
ต้องรอดู
ต้องรอปี62เพราะว่ายังไม่มีงบบุกเบิกนะครับ
อันนี้ปี63นะคะ
โอ้ปี64ต้องรอปี64คุณพ่อพูดผิดนะครับ ขอโทษนะครับ ก็ต้องรอปี64เราก็เลย เอาตรงนี้ดีกว่า ถ้าเป็นที่ของโครงการก็จะอยู่ลึกเข้าไปข้างในอีก เราก็เลยว่าเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าเป็นที่ปลูกหญ้าเราค่อยไปเอาข้างในเนาะ
ใช่
ตามนั้นนะลูกเนาะ โอเคครับ แล้วเราไปดูพี่เป๊ปซี่ของเราต่อนะครับ แล้วก็ค่อยจบคลิปนะครับ บาย โอเคครับ มาถึง
มาถึงก็หิวเลย
ไม่หิวเลยเหรอ นี่มาถึงพี่เป๊ปซี่แล
กิน้สับปะรดไหม
ว เป๊ปซี่ครับผม ครับผม ตกมันไม่ออกใช่ไหมลูก อ๋อใช่เหรอ ใช่ถ้างั้นเราไปเดินเล่นกัน ไปไหมน้องน่ารัก
ไป
พาพี่เป๊ปซี่เดินเล่นกันนะครับ อ่ะน้องน่ารัก
ตอนนี้คุณพ่อของเราก็เดินทางมาแล้วนะ เดินทางออกจากบ้านแล้ว มากับพี่เป๊ปซี่นะคะ สุดหล่อ คุณพ่อทำอะไร
มันไม่ออกใช่ไหม งั้นเดินเล่นดีกว่า
เดินเล่นนะคะวันนี้
งั้นเราไปเดินเล่นดีกว่า
เดินเล่นที่ไหนคะ
นี่แหละ เข้าหมู่บ้านนี่แหละ
เดินเข้าหมู่บ้านนะคะ
มีสาวตรงไหนเราก็แวะไปหาตรงนั้น มีสาวตรงไหนเราก็แวะไปหาตรงนั้นไง
<laughs>
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเหรอคะ
Yes <laughs>
<laughs>
นี่เดินอย่างช้าๆ slow slow กินสับปะรดไปด้วย
เดินแบบขี้เกียจนะเนี่ย
<laughs>
เห็นพี่แบบที่จะขี้เกียจเดินนะเนี่ย
ลูกสาวถ่ายรูปให้เนาะ
รถมา
เดินไปแล้วนะคะพี่เป๊ปซี่ เดี๋ยวเราไปรอดูพี่เป๊ปซี่ตอนถึงบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาแล้วนะคะ
ไปเรื่อยๆนะคะ
ไป เรื่อยๆนะคะพี่เป๊ปซี่
เรื่อยๆค่ะ
ค่อยๆเดิน เดินไปกินไปนะคะ เดินเล่น
พาเดินเล่นนะคะ ตกมันไม่ออกใช่ไหม เดินหน่อย เบรกแล้ว
เดินกิน
คือไม่เดินแล้ว เดี๋ยวเดินไปรับพี่ลินดีกว่า ไปรับพี่ลินที่โรงเรียนดีกว่า ตกมันใช่ไหมเดินไปถึงโรงเรียนนารินเลย เนาะ
โอเค
เที่ยอะไร
เดินไปรับน้องอลินไง
เหรอ พูดตามพ่อหน่อยเดี๋ยว FC ไม่ได้ยิน
<laughs> คุณพ่อก็ต้องพูดดังๆ
พ่อพูดเป็นดังเดี๋ยว เป็นคอจะแตกไง
<laughs> เข้าใจค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อคอจะแตกนะคุณพ่อบอก
คอจะแตกไงลูก น้องนาโน โอ้กินขนมรอเลย จะขึ้นเหรอ
ตอนนี้ก็รู้สึกมันจะเปลี่ยนเป้าหมายนะคะ เป็นเป้าหมายคือไปรับน้องอลินนะคะ
โอ้น้องนารินขึ้นช้างไม่ได้หรอกน้องนาริน
<laughs> น้องอลินปวดแขน
น้องนารินขึ้นไม่ได้ ว่าจะให้นารินขึ้นหน่อยก็ขึ้นไม่ได้แล้วน้องลืมว่าน้องลงมอเตอร์ไซค์น้อง
คุณพ่อบอกว่าจะให้น้องอลินขึ้นนะคะ แต่ขึ้นไม่ได้ น้องยังเจ็บแผลอยู่นะคะ อันนี้พี่เป๊ปซี่ของเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีสละ
มาถึงบ้านคุณย่าเรียบร้อยแล้ว มากำลังมายืนกินน้ำอยู่เลย
รวมมันยังจะเป็นหู
เละมาแต่ไทยเละ
มาแต่เฮือนดิ
แล้วเนี่ยมันเจ้านี่
ฮะ
มันเจ้านี่
นี่มาหาอีน้อยมาเบิ่งย่างรถนะ ย่างรถ
เมื่อกีฬาทุกมันเจียงมาเนี่ยเนาะ
ฮะ
พี่เป๊ปซี่เขาก็จะกินน้ำนานหน่อยนะคะ
นี่หยาเดี๋ยวไปตัด
กูไปโทนเลยบางนึงมันกูโทนโยนให้มันเลยอ่ะถ้วยนั่น
เพราะว่าตัวใหญ่
รูดสักอึก
บ่มีโดดบ่มีโดด
ส้นเสาใส่กูตั้มตั้มเลย
บ่มีดอก
นะ
บ่มี ทำให้กินเราบ่มีโดดบ่มีหยังดอกสร้างไว้นั่น
อะไรน้องน่ารักถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูไม่พูดหน่อย FC ก็ได้อยากได้ยินเสียงหนูอ่ะพูดหน่อย
คุณพ่อพูด <laughs> ก็พ่อพูดอยู่
คุณพ่อไม่ได้คุณพ่อพูดกับนู่น ควานพี่พลอย
เป็นควานของพี่พลอยนะคะ
เจ้าของที่เขาจะให้ไปอยู่ด้วยนี่
โอเค
บอกให้ตัดต้นไผ่ให้ ตัดได้2 ต้นนี่
<laughs>
มานั่นแล้ว
ตัดต้นไผ่ให้นะคะ
ว่าเศร้าเขาว่าแป้นมาเบิ้งไอ้อะยังพันในลงมือว่ะอาย ไปดาวมาเสาที่มาตัดให้อะ
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
ต้องหายึดจู
เดี๋ยวให้คุณแม่ปิดให้น้องน่ารักมายืนใกล้ๆหน่อยวะ
โอเคค่ะ
เขาก็อยากเห็นหน้าน้องน่ารักอ่ะพรุ่งนี้ไปรำก็บอก FC ด้วยพรุ่งนี้ไปรำ
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ หนูไปรำสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ
เก็บมา
ก็สามารถมาดูหนูได้นะคะ เป็นงานกฐิน
งานกฐิน
เป็นงานกฐินบ้านจินดานะ
เบิ้ล เอา
คุณพ่อขี่ทองใบ
คะ
เอาหมอนี่เปียกกู
คุณพ่อก็ไปเนี่ย
บอก
คุณพ่อก็ไปแห่งานด้วยนะคะ คุณพ่อขี่คุณ
ไอ้กล้วยตะกี้มึงไปอยู่
ปู่ทองใบ
ดูก่อนยังไม่แน่นอน
โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่
บนสูง action หน่อย บน
Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ตามหัวลง เบา